วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในงานบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสถาปนาสำนักงานบริหารสภากาชาดไทย เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บุคลากรในหน่วยงาน โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆของสภากาชาดไทยร่วมด้วย ณ อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย ด้วยวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันครบรอบ สิบหก ปี สำนักงานบริหารสภากาชาดไทย ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินกิจการทั่วไปของสภากาชาดไทย มีอุปนายกผู้อำนวยการเป็นประธาน ประกอบด้วย เลขาธิการ เหรัญญิก ผู้ช่วยเลขาธิการ ผู้ช่วยเหรัญญิก โดยมีเลขาธิการเป็นผู้ดำเนินการ และเป็นศูนย์กลางในการประชุมงานด้านการบริหาร และธุรการกับหน่วยงานต่างๆภายในสภากาชาดไทย มีการดำเนินการด้านสารนิเทศและสื่อสารองค์กร เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และส่งเสริมภาพลักษณ์ของสภากาชาดไทย พร้อมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับต่างประเทศ คือ กาชาดสากล สหพันธ์กาชาดระหว่างประเทศ กาชาดประจำชาติประเทศต่างๆ องค์กรระหว่างประเทศ และเอกชนต่างประเทศ ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชาริตากิติพัฒน์รายงาน